สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ Madam Kapi Tanner รู้สึกภูมิใจและดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ เพื่อนยูทูบเบอร์นะคะ ที่มาจากต่างประเทศนะคะ มาจากประเทศอังกฤษคือช่อง Som Bell แม่บ้านไทยในอังกฤษนะคะ มาเยี่ยมถึงบ้านนะคะ รู้สึกภูมิใจมากนะคะเพื่อนๆจ๋า จึงขอขอบคุณน้องส้มนะคะ ขอเรียกว่าน้องส้มนะคะ เพราะว่าเราเรียกกันมา เรารู้จักกันมา3 ปีนะคะ3 ปีกว่าๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ คือไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะน้องอุไร ก็จะไปมาหาสู่กันตลอดเลยนะคะ ทีนี้วันนี้น้องส้มเขากลับมาเยี่ยมบ้านนะคะ ที่ดูในคลิปของเขานะคะ ไม่ได้กลับมาบ้าน7 ปีแล้วค่ะ นี่กลับมาเยี่ยมคุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ได้มีเวลามา ทักทายมาเยี่ยม Madam Kapi Tanner นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ เป็นเกียรติมากเลยที่น้องได้มาเยี่ยมถึงบ้านนะคะ ขอบคุณน้องอุไรมากนะคะ น้องอุไรสวัสดี ค่ะ ชมทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย มัตยคุณ ถ้าอ่านผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ คือน้องส้ม แกอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ เป็นแม่บ้านอยู่ประเทศอังกฤษ ก็ยังไม่มีบุตรนะคะ แต่ก็มาเยี่ยมนะคะ รักกันมา3 ปีแล้ว ก็ไม่เคยเจอตัวจริงกันสักครั้ง เคยเจอแต่ใน YouTube นะคะเพื่อนๆ วันนี้เจอตัวเป็นๆ เห็นๆกันเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกแม่ดีใจมาก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามากดหัวใจกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ จะได้ทราบว่าเป็นใครนะคะ เสียงดีไหมคะ เดี๋ยว หรือว่าลืมเปิดเสียง เปิดสักหน่อยก่อน ชมอยู่ตั้งแต่อยู่สวิต โอ้ย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอุไรมากค่ะ ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ น้องอุไร เพราะว่าลุงแกเสียชีวิตค่ะ ก็เลยพอดีแม่ก็เกษียณอายุด้วยนะคะ เกษียณอายุการทำงานก็เลยตัวคนเดียวนะคะ ไม่มีลูก ก็เลยกลับมาอยู่บ้านเรานะคะ อยู่มาก็มาทำไร่ทำนาตามปกติค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็อยู่ได้นะคะ ก็อยู่ได้ แม้เราเกิดอยู่ที่นี่เนาะ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ จริงไหมคะ เราเกิดอยู่ที่นี่
มาก็มาทำไร่ทำนาตามปกติค่ะ
ขอโทษนะคะ เปิดเสียงว่าเสียงดีไหม <laughs> ที่น้องส้มเขามาเขาก็ตรงมาหาเราเลย รู้สึกดีใจมากเลย มาอยู่บ้านเราก็อากาศบ้านเรานะคะ ก็มันไม่เหมือนเมืองนอก ขอบคุณนะคะ 9 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ส่งหัวใจให้กันนะคะ วันนี้จะมาขอบคุณน้อง Som Bell ค่ะ Som Bell แม่บ้านไทยในอังกฤษนะคะ เขามาเยี่ยมค่ะ แล้วเขาก็มีของมาฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีของมาฝากแล้วดีใจ ไม่มีของมาฝากไม่ดีใจ ดีใจหมดนะคะ ทีนี้อยากจะอวดเพื่อนๆว่าเขามีอะไรมาฝากเรานะคะ นี่ค่ะ น้องส้ม เขามีเสื้อมาฝาก จะให้เพื่อนๆชมนะคะ เสื้อนะคะ แล้วเขากะตัวได้เป๊ะเลยนะคะนี่ สวยด้วยนะคะ นี่ ใส่แล้วพอดีเลยค่ะ พอดีมากเลย ทดลองใส่แล้ว เดี๋ยวจะใส่ให้ชมก็ได้นะคะ ขอบคุณ7ล้านดวงใจนะคะ ที่ให้กำลังใจกันเป็นกำลังใจให้ตลอดน้องอุไรบอกว่า ดูตั้งแต่อยู่สวิต ก็ยังไม่ทราบค่ะว่าจะได้ไปอีกเมื่อไหร่ ถ้าว่าเรื่องมันไม่เรียบร้อยก็จะต้องไปอีกนะคะ เป็นไงคะ พอดีเลยเนี่ย พอดีเป๊ะเลยเนี่ย ขอบคุณน้องส้มมากนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ขอบคุณ11ล้านดวงใจนะคะ แล้วเขายังให้ นี่ค่ะ ให้ธนบัตรนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ ขอบคุณ13ล้านดวงใจนะคะ ให้มาทั้งหมด70ปอนด์นะคะ70ปอนด์เงินนี้ใช้ได้นะคะ น้องส้มบอกเงินนี้ใช้ได้ แต่เราไม่ใช้ค่ะ น้องส้มเอามาเป็นที่ระลึกนะคะ ปอนด์หนึ่งก็คิดว่าประมาณ46บาทนะคะ1ปอนด์นะคะ ขอบคุณน้องส้มมากเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมาก นี่ค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น <laughs> ยังไม่หมดนะคะ นี่ <laughs> ทำแคบหมูถุงโตมาฝากด้วย นี่ค่ะ บ้านน้องส้มอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันนี้มาเยี่ยมพร้อมทั้งครอบครัวนะคะ หมายถึงว่าน้องเขยนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรแม่ดองนะคะ ก็มานะคะ มาเยี่ยมถึงบ้านรู้สึกดีใจมาก นี่ค่ะ ถุงโตเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะเพื่อนๆ แคบหมูค่ะ แคบหมูไม่ได้ขายนะคะ น้องส้มเขามาฝาก น้อง Som Bell ช่องแม่บ้านไทยในอังกฤษมาฝากนะคะ ก็เลยจะไลฟ์ขอบคุณเขาค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็เงิน70ปอนด์นะคะ เป็นที่ระลึก เราจะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็ยังไม่เคยมีเงินปอนด์นะคะ ให้เพื่อนๆชมชัดๆอีกครั้งนะคะ อันนี้50ปอนด์นะคะ อันนี้20ปอนด์20 pound อันนี้50 pound ใช่แล้วค่ะ ถูกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยน้องส้ม ขอบคุณมากค่ะ ยังไม่เคยมีเงินสกุลนี้นะคะ ยังแล้วอีกอย่างก็ยังไม่เคยเห็นด้วยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็น ขอบคุณมากเลย ได้3อย่างเลยเนี่ย เสื้อก็ใส่พอดีด้วยเนี่ย โอ้โห เท่เลยนะนี่ ใส่พอดีเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องอุไร มัตยกุลนะคะ น้องอุไรอยู่สวิต แล้วอยู่ตรงไหนคะ น้องอุไร แม่อยู่เฮลิเสา เคยได้ยินชื่อแม่ไหม แต่แม่ไม่เคยไปไหนนะคะลูก แม่ก็ทำแต่งาน แม่อยู่เฮลิเสานะคะ เฮลิเสา แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ประเทศไทยแล้วนะคะ ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ประเทศไทยแล้ว ขอบคุณ3ล้านดวงใจ ขอบคุณแหวนแหวนทันเนอร์ แหวนแหวนทันเนอร์บอกว่าสวัสดีค่ะ โอ้ น้องอุไรอยู่สวีเดนเหรอคะ โอ้ ไม่อ่านผิด ไม่อ่านเป็นสวิต <laughs> สวีเดนก็เก็บเห็ดสิคะ เห็ดเยอะมากเลย เห็นน้องอีกคนหนึ่งอยู่สวีเดนก็ไปเก็บเห็ดทุกวันเลย น้องอุไรทำช่องไหมคะ มีช่องไหม ถ้ามีช่องส่งมาให้แม่ด้วยแม่จะได้ ติดตามให้ค่ะ น้อง Som Bell เขาก็ ทำช่องไปติดตามเขานั่นนะคะ Som Bell แม่บ้านไทยในอังกฤษค่ะ เป็นคนดีนิสัยดีมากเลย เราก็คบกันมา ตั้งแต่ทำ YouTube มา อ๋อไม่ได้ทำช่องเหรอคะ แล้ว Facebook ทำไหมคะ Facebook ทำไหม ขอบคุณ7ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณน้องอุไรมากนะคะ ที่ติดตามแม่มาตลอด ตอนนี้ก็จะมี ทำสวนทำไร่ทำนาปลูกผักค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปแก้เหงา เพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะ ทำนู่นทำนี่ไป ก็ทำ YouTube ทำเล่นๆค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้เงินทองมากมายอะไร มันก็ได้ฝึกสมองคนแก่นะคะ จะได้ไม่ได้หน้าลืมหลัง บางครั้งน่ะ ใครไม่แก่ไม่รู้นะ แก่นี่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะ ต้องอยู่นานๆนะคะ ทุกคน แก่มีทั้งประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมอง จะ ค่อนข้างจะเลอะเลือนหน่อยๆนะคะ อีกสักครู่แม่ก็จะลงแล้วนะคะ เพราะว่าจะไลฟ์ไม่นานค่ะ ประมาณ 15 นาทีก็ลงแล้ว ไลฟ์ขอบคุณน้องส้มเขานะคะ น้องส้มขอมาเยี่ยมวันนี้ จริงๆแล้ว คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เวลา มาบ้านแล้วเราไม่ค่อยมีเวลากันนะคะ ส่วนมากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ เพราะว่ามีเวลาสั้น บางคนมา3อาทิตย์ บางคนมา4อาทิตย์ ทีนี้น้องส้มแกก็มา4อาทิตย์ แล้วพอมาแล้วก็ คืออากาศมันไม่ได้กันค่ะ เราอยู่ที่นู่นนานๆ แล้วมาเจออากาศเมืองไทยทีนี้ มันก็จะ เหมือนกับเราไม่ค่อยสบายนะคะ แม่ก็เหมือนกันมา3เดือนแล้วยังไม่ได้ที่เลยในตอนเนี้ย เดี๋ยวยุบเดี๋ยวบวม เดี๋ยวยุบเดี๋ยวบวม ต้องรออีกหน่อย ไปทำงานหนักก็ไม่ได้ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้งหมด4 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณแหวนแหวนทันเนอร์ ขอบคุณน้องอุไร มัตยกุล มาตยกุลหรือว่ามัตยกุลค่ะน้อง อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณแหวนแหวนทันเนอร์ ขอบคุณผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจ ขอบคุณน้อง Som Bell แม่บ้านไทยในอังกฤษนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนกันนะคะ แล้วก็มีของฝากมาฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนี่เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอยู่คนละซีกโลกนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆใน YouTube นะคะ ขอบคุณ ที่ให้เราได้รู้จักกัน ขอบคุณให้เรารู้ มีความเกื้อกูลกันนะคะ สิ่งดีๆในโลกนี้มีอีกมากมายนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณและขอ ลงไลฟ์แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย